สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpaluck tidgame วันนี้จะมาแนะนำรถเกรด B ในเกม Speed Drifter ครับผมเลือกมา 3 คันนะฮะ โดยมีหัวใจหลักคือ 1. หามาใช้งานไม่ยาก แล้ว 2 ใช้งานได้ดีครับผม มีคันไหนบ้างทั้ง 3 คันนี้ไปดูกันได้เลยครับ คันแรกที่อยากแนะนำครับคือรถ K24 ครับผมเกรด B คันนี้เนี่ย จุดเด่นที่สุดครับคือมันหาง่ายที่สุดครับผม เติมเงิน 90 บาท ทำกิจกรรมโปรโมชั่นครับ ได้มาใช้งานแบบถาวรเลยครับ ไม่ต้องเช่าแบบ 10 วัน 30 วันไม่ต้องครับ เติม 90 บาท ได้รถมาใช้ถาวรเลยทำให้เรารู้สึกสบายใจในการกดอัปเกรด กด skill ต่างๆครับ ปรับแต่งอะไรเงี้ย เราก็กดได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวมันจะหมดอายุครับผม เพราะว่าเราซื้อถาวรมาแล้ว แค่ 90 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงครับคือเจ้ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่สมดุลมากๆ มือใหม่เพิ่งเคยเริ่มเล่นเกมเนี่ยครับ ใช้คันนี้ไม่ผิดหวังครับผม เพราะว่าทั้งเรื่องของการเกาะถนน การเร่งเครื่องในตัวแทง การกด thrusters การ turn การเลี้ยว หรือการ drift เนี่ยครับ สมดุลหมด โดยนอกจากความสมดุลแล้วเนี่ย ไอการ drift เนี่ยแหละครับ ยังมีจุดเป็นจุดเด่นของเขาเลย คือ drift ค่อนข้างดี พอสมควรเลยครับคันนี้ เป็นคันที่อยากบอกว่าถ้าเป็นมือใหม่กับเกม Speed Drifter ครับ หามาใช้งานได้เลยครับ ไม่ผิดหวังครับผม ส่วนใครที่ชอบใช้คูปอง S ในการซื้อรถนะครับ อยากได้รถที่คล้ายๆกับ K24 เนี่ยมีอยู่ 2 คันครับผม คันแรกคือ Dove ครับ คันนี้เนี่ยเหมือน K24 แต่เกาะถนนแย่กว่า แต่ drift จะเก่งกว่า K24 นะครับ ส่วนอีกคันนึงครับก็คือเจ้า White Phantom ครับ คันนี้เนี่ย drift ไม่ได้ดีเท่า K24 นะฮะ แต่จุดเด่นคือเกาะถนนดีกว่าและเลี้ยวเก่งกว่าครับผม ก็ลองปรับดูนะครับว่าใช้ยังไง ถ้าเกิดว่าเติมก็10 บาทแล้วจบเลยผมชอบเป็น K24 มากกว่า ทีเดียวจบถาวรไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอยากได้แบบ มีลูกเล่นนิดนึงอ่ะคล้ายๆ K24 ได้ไหม ก็ White Phantom ครับเกาะถนนกับเลี้ยวดี ส่วนโดบเนี่ยครับ drift ดี แต่โดนชนนี่คือปลิวเลยนะ เกาะถนนไม่ได้เรื่องนะครับคันนี้ รถเกรด B คันถัดมาที่อยากแนะนำครับ คือรถ Shadow Strike ครับผม ถ้าคุณพบปัญหาคือโดนชนประจำเลี้ยวอย่างไม่มีความสุข จะ drift ก็ไม่มีความสุขครับ แนะนำ Shadow Strike ครับผม เพราะเป็นรถที่เกาะถนนดีเกือบที่สุดในเกรด B ครับผม แล้วก็มีเรื่องของการเลี้ยวโค้งที่ดีมากๆด้วย ใครคิดว่าเฮ้ยการเข้าโค้งเนี่ย ผมเจอชนประจำผมเกลียดการโดนชนผมกลัวรถเป๋ครับ Shadow Strike ตอบโจทย์ได้นะครับ แต่การเข้า drift จะยากนิดนึงนะ คือคันนี้เนี่ย หนึบเกาะถนนดีมากๆ แต่เรื่องการ drift เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ และที่สำคัญอีกอย่างคือคันนี้ครับ สามารถเร่งความเร็วทางตรงได้ค่อนข้างสูง คือในตัวแท้งเนี่ยมันเยอะมากดังนั้นเนี่ยพยายาม drift เก็บในตัวแท้งให้ได้ แล้วก็ พยายามเบียดตอนโค้งให้ดีๆ แล้วเอาชนะในทางตรงครับผม Shadow Strike คันนี้แจ่มเลย ส่วนอีกคันที่เกาะถนนดีเช่นกัน แต่ยังแนะนำไม่ได้ครับก็คือคันนี้ฮะ เจ้า เลเซอร์คันนี้ มันเกาะถนนดี เน้นการใช้ thruster ครับ แต่ว่ามันยังไม่เข้ายังกดซื้อไม่ได้ดังนั้นเนี่ย เลยไม่แนะนำในตอนนี้นะครับ ถ้าชอบแบบเกาะถนนดีเลี้ยวโค้งแบบไม่ต้องกลัวใครไปชนเนี่ยครับ ไป Shadow Strike ก่อนเลยครับผม คันที่ 3 คันสุดท้ายที่อยากแนะนำในวันนี้ครับ คือรถเกรด B ที่มีชื่อว่า Big Q เป็นรถเกรด B ขวัญใจมหาชนครับผม คันนี้มีจุดเด่นคือ drift ดีมาก กด nitro tank ได้ดีอยู่นาน แล้วก็กด thruster ได้ดีครับผม คือ มัน เป็น combo น่ะ พอ drift ดีใช่ไหม เก็บเกรดไวก็กด thruster ได้ กด nitro tank ได้เร็ว ผลคือมันสามารถพุ่งไปได้ตลอดเวลา คือเลี้ยวปุ๊บมีพุ่งเลี้ยวปุ๊บมีพุ่งตลอด เอ้าอย่างนี้ก็เก่งสุดในเกรด B สิ ก็น่าจะพูดอย่างนั้นได้ครับตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เป็นขวัญใจมหาชนอยู่ แต่มีจุดอ่อนข้อหนึ่งครับคือ Big Q แพ้การโดนชนอย่างรุนแรงมาก เพราะว่าค่า collision หรือค่าการเกาะถนนนะครับค่อนข้างต่ำต่ำเลยอะคือถ้าเกิดโดนชนนิดนึงครับสะกิดก็เป๋นะครับผมหน้านี่เปลี่ยนทิศนะครับพุ่งปุ๊บอ่างชนกำแพงนะครับอย่างเงี้ย ดังนั้นครับเล่น Big Q ต้องพลิ้วๆหน่อยดูกระจกหลังให้ดีเฮ้ยมีใครตามมาหรือเปล่า แล้วเลือกจังหวะเข้าโค้งให้ไม่เฉี่ยวชนคนอื่นนะผม แต่จริงๆต้องบอกว่าเวลาเห็น Big Q เนี่ยผมก็ต้องชนมันตลอดอ่ะเพราะไอ้คันนี้แพ้การโดนชนมาก ส่วนความรู้สึกจากใจครับ ถ้าถามว่า ในรถเกรด B ทั้งหมดเนี่ยที่ออกมาในตอนนี้นะ ถ้าจะเก็บตังค์ซื้อคันไหนมาแบบถาวรใช้นานๆเล่นยาวๆครับ ผมก็ยังเชียร์ Big Q อยู่ดี เพราะถ้าไม่เจออุปสรรคจากคนอื่นเนี่ย เราแค่แบบหาจังหวะดีๆนะฮะ มันเป็นรถที่เรียกว่า น่าจะดีที่สุดในเกรด B แล้วอะ คือปัญหาเดียวคืออย่าโดนชนนั่นแหละ อย่างที่บอกไปตลอดดังนั้นครับ ถ้าถามว่าเชียร์ใครเชียร์ Big Q ครับ ไม่ผิดหวังครับคันนี้ ซื้อไปได้เลย อัปเกรดที่เต็มเลย รับรองชอบมันแน่ๆ สุดท้ายนี้อย่าลืมครับว่ารถในเกม Speed Drifter เนี่ย แม้จะซื้อมาแล้ว มันก็ยังแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่ เราต้องเอามาปรับแต่งซะก่อน ซึ่งการปรับแต่งนะครับมันใช้ค่า T point ค่อนข้างเยอะครับผม ดังนั้นครับ ควรที่จะเลือกมาสักคันอัพให้เต็มที่ จะแจ่มแมวกว่าการมีหลาย ๆ คันแต่ไม่ได้อัปเกรดนะครับ ซึ่งสรุปอีกครั้งหนึ่งรถที่แนะนำในวันนี้มี 3 คันครับผม ชอบสายสมดุลครับ ขอแนะนำ K24 คันนี้เลยครับ หาง่ายด้วย ชอบสายเกาะถนนครับ โดนชนไม่เบี้ยวฮะ แนะนำเลยครับ เป็น Shadow Strike ครับผม เกาะถนนดีมากๆ ชอบสายความเร็วพริ้วมากๆ แต่เปราะบาง แนะนำเป็น Big Q ครับผม สาวคนนี้ครับ เกรด B ที่น่าหามาใช้งาน สำหรับคลิปนี้paluck tidgame ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเกม Speed Drifter สวัสดีครับผม บ๊ายบาย